เอาเรามาดูกล้วยเครือที่สองกันนะครับโน้มไปทางคลองไส้ไก่แล้วนะครับเตี้ยเหมือนกัน แต่ต้องหัวผม นะครับน่าจะได้แล้วแหละนะครับ เพราะว่ามองไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่ อวบเหลืองครับเริ่มเหลืองแล้วได้ตัดกัน ครับส่วนใหญ่ที่ผมห่อไว้เพราะว่าป้องกัน นกนะครับที่จะมาทำรังนะครับ แล้วก็ นกที่เขาจะมากินกล้วยนะครับ เพราะว่า ผมได้เข้ามาสวนอาทิตย์ละครั้งนะครับว่าทำงานประจำอยู่ด้วยช่วงนี้นะครับ ก็เลย ต้องห่อไว้นะครับ ไม่ห่อไม่ได้เดี๋ยวนกจะมาขโมย กินก่อนนะครับมาดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆก่อนนะครับ เครือนี้คิดว่าอวบนะครับ อวบแล้วก็กลมแล้วนะครับ ผมก็เลย มาตัดเครือที่สองกันนะครับ ผมไว้ไม่ตัดเท่าไหร่เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า ตัด ก้านออกก่อนนะครับ หนึ่งสองสามนี่ นี่ครับ ก็ประมาณนี้หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกก็ยังได้หกหวีนะครับ กล้วยเครือแรกเจ็ดอันนี้หก ก็คือว่าน่าน่าจะได้แล้วนะครับกลมขนาดนี้ นะครับ ได้แล้วสองเครือวันนี้นะครับ ผม เดี๋ยวส่วนต้นนี้ผมจะตัดแล้วก็อาจจะทิ้ง ไปให้ ปลานะครับ ซึ่งเราเลี้ยงไว้ ที่คลองไส้ไก่นะครับ ให้ปลาเขากินครับส่วนกิ่ง ส่วนก้านก็อาจจะไว้ เพื่อย่อยสลายเป็นปุ๋ยนะครับ เอาตรงนี้ก่อน ตัดเอาสั้นๆนะครับ สั้นๆ นี่ ก็ โยนครับโยนไปเลย เมื่อเกิดการย่อยสลายนะครับ ก็จะเป็นอาหารของปลาเลย นะครับ นี่ นี่ครับได้แล้ว ป่ะเดี๋ยวไปหาเครือที่สามกันว่ามีไหมป่ะ